คุณยายเปียสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เอาชุดก่อมาไหมเนี่ย
ปกติครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้หันชนงานแรกเลยไหมครับของปีนี้
ปีนี้งานแรกครับ
งานแรกเลยนะ
ปีนี้งานแรก
ลงลงกี่ดอกครับวันนี้
ยี่สิบสี่ดอกครับ
ยี่สิบสี่ดอก
ฮอนสิบหก
ฮอนสิบหก เป็นปีงานแรกของปีนะครับ
งานแรกของปีหกห้าครับ
กะว่ายังไงวันนี้มันแน่นอน
มันน่าจะเปิดได้น้อย
เปิดได้น้อย
น่าจะเปิดได้น้อยเพราะเมื่อวานมันมีห้า
ครับ
แต่เมื่อวานก็คนคนเยอะอยู่
โอ้คนเยอะใช้ได้เลยครับเมื่อวาน
ปีนี้จะมีคนมา
อะไรฮะ
ว่าปีนี้จะมีคนบ้าง
เหมือนเดิมน่าจะเยอะยิ่งเยอะกว่าเดิมวันนี้น่าจะเต็ม <laughs> วันนี้น่าจะเต็มนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพาทุกท่านเดินดูบรรยากาศนะครับสวัสดีครับสวัสดีทีมงานครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่สมชายสวัสดีสวัสดีครับ โอ้โหวัดระนาบเลยนะฮะ
เฮ้ยอะไรพร้อมหน้าเฮ้ย
ทีมงานนี้เป๊ะนะฮะ
พลังเรียกพลังเล็ก เอามือพี่แอ๊กเข้าพลังได้นอนตึ้งอยู่แล้ว
<laughs>
เนี่ยประมาณนี้เลย อย่าดึงตู้ดิ ปล่อยดิ
เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศกว้างๆนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกทีมงานหนึ่ง ชอวีรชัยภาพยนตร์ สวัสดีทีมงานทุกคนครับสวัสดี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 ครับ สวัสดีทีมงานทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงวันนี้
ฮะ
กะว่าเต็มที่ไหม
ห้าโมงถึงหกโมงเต็มที่ครับ เพราะว่า
เอาชุดเกราะไหมวันนี้
<laughs> ไม่พอเจ้าภาพเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วครับ
เกียรติแน่นอนเนาะ
แต่สี่โมงถึงห้าโมงคือเป็นเป็นเปิดกันแค่ช่วงโชว์ก่อนห้าโมงถึงหกโมงก็สัดกันเต็มที่ แล้วหลังจากนั้นก็คือเป็นเป็นช่วงโชว์กันแล้ว เพราะว่าอ่าด้วยที่เวลาเจ้าภาพขอมาได้เท่านั้นจริง ๆ ครับ
อืม
นั่น
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเนาะวันนี้
ครับนั่นเนี่ยก็คือวันนี้ก็ได้เวลาหนึ่งชั่วโมงก็ขอให้มากันเร็วหน่อย
อืม
ครับถ้าใครดูอยู่นะ
ครับ
ครับ
ถึงไหนแล้วเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
โอ้ยโอเค พี่โตสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ยังไงวันนี้
วันนี้จำสายครับยังไม่เสร็จเลย
<laughs> แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เมื่อวานหนีทันไหม
โอ้โหเมื่อวานยืนถ่ายเลย
ยืนถ่ายเลย
ครับ ไม่หนี
ไม่มีเวลาคุยเลย
<laughs> เดินมาฟาดเลย
อืม
ดูบรรยากาศนะครับท่านผู้ชม
ไม่ไม่มีการพูดคุยเลยมาถึงฟาดเลย
โวยวายแล้วก็ถือไม้มาเลยฮะเมื่อวานนะฮอนนี้ทำใหม่เหรอครับหรือว่ายังไง
ใช่ครับใช่ แล้วเดี๋ยวนี้มันเราต้องใช้ตูดเดียวตามเขาอะนะ
ครับ
ว่ามันมาใช้ปากใหญ่สี่ตูดสู้ไม่ไหว
ครับ
ต้องยอมรับกระแสด้วย ต้องยอมรับกระแส
พอทำอย่างนี้มันมันมันจะมีปัญหาเรื่องพวกเสียงแบบเหมือนเสียงสังกะสีหรือเสียงอะไรเหล็กอย่างนี้ไหมฮะ
ไม่ อ๋อไม่ครับไม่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 
แก้งแก้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไม่มีไม่มี มีถ้ามันร้อนจะจัดมันก็ต้องเปิดออกแต่อันนี้มันไม่ร้อนนะครับ
ครับ
เครื่องของเครื่องของชาตรีเขาไม่ให้ร้อน
อืม
ขับแล้ว
แต่เห็นมันไม่มีที่ระบายเลยใช่ไหมฮะ
มีครับมีข้างล่างนี่ไงนี่ไง
มีมีนะ อ๋อด้านด้านด้านล่างนี่นะครับที่ระบายนะครับท่านผู้ชม
ทำไว้
เมื่อกี้ผมมองไม่เห็น กลัวมันจะร้อน
แต่ถ้าหนักๆใช้หนักๆก็ต้องเปิดแบบเขาเหมือนกัน
เอาลงใช่ไหม
อะไรนะฮะ
ถ้าหนักๆก็อาจจะต้องเปิดเหมือนกันถ้ามันร้อนแต่นี่มันไม่ร้อน
ต้องเปิดระบายเนาะ
ครับผมตรงนี้มันไม่ร้อน
มีไว้นี้ไม่ได้ อ่านมีไม่ได้แว่นเหรอ ไอ้ตัดเนี้ยลงนะ
ดูขุมพลังนะครับท่านผู้ชม สองเครื่อง เจนสองเครื่อง
เออนี่เขาบอกแล้ว
เป็นผู้ใหญ่บันเทิง
เออไม่ต้องอีกสองปีใจเย็นเดี๋ยวก็ปลดแล้ว ปลดแล้วค่อย
เดี๋ยวนะพี่
ปีหน้ามึงเปิดบ่อนดีกว่ากูเคลียร์ง่ายกว่าไอ้เหี้ย
มานานยัง นะ
เนี่ยครับแฟนคลับมารอกันแล้วนะครับ
ได้แค่ชั่วโมงเดียวนะเนี่ยขอเจ้าของว่าว่ามาปีนะเปิดใจชั่วโมงเดียว เปิดกี่โมง นี่หกโมงอ่ะ
อันนี้เป็นแฟนคลับกันเหรอครับหรือว่ายังไง
ครับ เปล่าครับผมญาติครับ
เป็นญาติใช่ไหมครับ
ครับ
แฟนคลับก็มีนะครับโอ้โหมารอกันเต็มเลยนะฮะท่านผู้ชม
ฮะ
สี่โมง ชอบชอบชอบเครื่องเสียง
ครับ ไปทุกที่เลยว่างั้น
พรุ่งนี้ครับแต่เมื่อคืนไม่ได้มาเพราะหนาว
พี่แจ้งด้วยนะวันนี้ห้าโมงถึงหกโมง
ห้าโมงหกโมง
ครับผม
เคลียร์เรียบร้อยแล้วเนาะ
ก็เกือบเรียบร้อยพี่
เกือบเรียบร้อย
ครับจะหาว่าเรียบร้อยไหมก็ต้องรอดูคนคนร้องหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็หลังหกโมงก็เป็นลูกทุ่งนิ่มๆแต่ผู้ใหญ่ก็บอกว่าเขายอมพีชีพนี่ไปไหนแล้ว
อืมครับผม <laughs>
โอเคพี่
ครับผมขอบคุณมาก เมื่อวานไม่พูดเลยครับเดินเข้ามาฟาดเลยครับ
ว่าเราพี่ใหญ่เอสเลยอ่ะพี่ใหญ่เอสเลย กี้เราพี่เบียร์พี่เบียร์บอกว่าไม้ฟาดผู้ใหญ่
ดูดีดูดำ ดูดำ
อ้าวว่าไงคุยกันหน่อยเรื่องเครื่องเสียงเรื่องเครื่องเสียง
ครับ
ถึงไหนแล้ว
ทำตัวใหม่แล้วครับ
ตัวใหม่ กี่วัตต์เนี่ย
สามพันหกครับ
สามพันหก
นาทีขับ
ได้ได้เอามาลองออกงานหนังมั่งหรือยังเนี่ย
ยังเลยครับพี่ตะ
ยังเลยเหรอ แล้วเราเอาไปเอาไปเอาไปโชว์ที่ไหนมามั่งตอนนี้
ก็ งานแรกเพิ่งจะออกงานแรกครับที่อุทัย เครื่องเสียงบ้าน
อืม อ่าเดี๋ยวเผื่อท่านผู้ชมยังไม่รู้จักเครื่องเสียงอ่าในนามชื่อว่าอะไรนะ
ไออันออดิโอครับ
ไออ่านออดิโอโลโก้มันเป็นยังไง
ก็เป็นภาษาอังกฤษครับ I แล้วก็ขีด A U N
อ๋อโอเคเผื่อท่านผู้ชมยังยังไม่ทราบ นี่นะครับเจ้าของเครื่อง
ไงลอง
ขึ้นตรงไหนวะ
ตรงไหนของสุพรรณได้ไปซื้อ
หนักว่ะ
ทำไมลูก
เข้าไปข้างในนี้
อะไรอ่ะ เอาไปข้างใน
หนักไหม
ทั้งแผงเลยอ่ะ
เอออันเดียว ทำไงวะ อ่าจะดึงขึ้นเหรออย่างเงี้ย อ่านเขาตรงนี้
วันนี้ยักษ์ชนยักษ์นะครับ
ดึง
เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันอีกทีนึงครับ อันนี้กำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ต่อสายเหลี่ยม
เสียงแหลมนะครับ
เอาเลยครับ เออได้เวลาเลยจบ เป็นไงโอ้
วันนี้ผมต้องรีบมาเร็วๆนะครับ เพื่อที่จะได้ทันเขาติดตั้งอุปกรณ์นะฮะ ระหว่างชอวิรชัยภาพยนตร์ แล้วก็ชาญชัยวอเทคนะฮะ
อะไรอ่ะ อ๋อข้าเนี่ยเหรอ รอเอาลงขึ้นก่อนเหรอ
เอ๊ะอันนี้ตู้อะไร บลูทูธ มาดูตู้บลูทูธนะครับท่านผู้ชมมีขายไหมเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ทำทำฟังเองนะครับท่านผู้ชม ตู้บลูทูธ อ่ะมาดูเขาต่อเครื่องเสียงกันนะฮะ ต่อระบบไฟ เดี๋ยวสักครู่ก็จะไปดูของผู้ใหญ่เปียต่อ ปกติมาไม่ทันต่อเครื่องเสียงเลย
จริงๆแล้วจะมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพอดีมาก็ไม่ได้ตั้งไง
ครับ
เพราะว่าต้องรอเขาเก็บก็เลยมาเช้าดีกว่า
ครับ กว่าจะเสร็จก็ดึกอะเนาะ
ใช่พอเขาจะเก็บเสร็จเราอดนอนเปล่า
แต่ตอนถ้ามาดึกๆก็จะเย็นสบายหน่อย อันนี้เป็นสายอะไรครับ
สาย เคเบิลครับแต่ผมเอามาทำเป็นรางปลั๊กไฟแทนฮะ เป็นดิน
สายดิน
ใช่ครับ ก็จะยุ่งยากนิดนึงฮะ อันนี้เขาเรียกว่าวิชาแบบบ้านๆครับ
แบบบ้านๆทำกันเอง
ครับ
แต่คุณภาพ
อันนี้แน่นหนาครับ แต่ถ้าเป็นรางปลั๊กไฟก็สวยครับ แต่ยังไม่มีทุนนะ
<laughs>
<laughs>
เอาแบบที่เรา
ถนัด
ทำได้
ถนัดครับ
ขนาดนะ
ครับ
ทำไมมันมีหลายสายจังอะหลายเส้นจังอะ
เอ่อถ้าเป็นรางปลั๊กไฟเขาจะเก็บสายไว้ข้างในไงครับ แต่อันนี้ผมคือจอยจอยได้แผงมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาไล่สายเป็นเคเบิลข้างนอกต่างหาก
อือฮึ
มันก็ง่ายต่อการต่อไง
ครับ
เวลาเราไปใช้มันก็จะแยกแผงได้ได้ง่ายกว่า เวลาเราไปเจอไฟ อย่างมีแค่สองสายก็จะเป็นดินกับไฟแค่เฟสเดียว มันก็ เป็นไฟขนาดมันก็ต่อง่ายครับ ถึงจะจำได้เลย
ครับ
ครับ แต่ถ้าเป็นแผงใหญ่หน่อยก็จะจุกจิกนิดนึง แต่ก็โดยรวมมันก็เหมือนเหมือนกันแหละครับ
ปกติสายมันใช้เส้นใหญ่ขนาดนี้ไหม
ถ้าเอาเป็นเครื่องเสียงทั่วไปนะครับ จริงๆอะเบอร์หกเบอร์สิบก็ใช้ได้นะ แต่ทีนี้คือว่าคำว่าเครื่องเสียงเครื่องเสียงหนังแข่ง มันก็ต้องเผื่อเหลือไว้ก่อนครับ อ่าขั้นต่ำก็ต้องใช้เบอร์ยี่ห้าแล้วครับ
อือฮึ
ครับเบอร์ยี่ห้าสามห้าขึ้นไป แต่นี้ผมใช้เบิ้ลดินหลายๆเส้นนะครับ
อือฮึ
กันไว้ก่อน เพราะเคยมีประวัติมันระเบิดนะฮะ
ระเบิดเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหดูนะครับท่านผู้ชม ดูไปเรื่อยๆนะฮะ
บางคนอาจจะดูแบบ ไม่ค่อยปลอดภัยแต่ แบบนี้ผมว่ามันมัน work กว่า
สำหรับคนอยู่หน้างานเนาะเราจะรู้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ พอเวลามันมีปัญหามันแก้ไขได้ทันกว่าครับ
ต้องล็อกแบบแน่นหนา หลุดมานี่น่ากลัว
ครับ จะก็ power ก็จะมีการสูญเสียแน่นอนครับ
นะพอหอมปากหอมคอนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวมาดูใหม่
ครับพี่ตา ครับผม
เดี๋ยวพาไปดูของผู้ใหญ่เปียนะฮะ <laughs> กำลังเร่งครับ จะให้ทันงานช่วงเย็น แล้วเราดูกันยาวๆไปเลยนะฮะท่านผู้ชม พี่สมชายสวัสดีปีใหม่ครับ เขาดาวที่ไหนปีนี้
ไม่ได้เขาเลยครับ
ไม่ได้เขาเลย มีมีงานหนังไหมล่ะ
มีครับเพิ่งจะ
เป็นเป็นลำวง
ครับลำวง
ที่ไหนอะ ลำวงที่ไหน
ลำวง
ออกระทุง
อ้อกระทุงกับ
ออกกระถุง
ไม่รู้ออถุงออถึง ออกระทุงเนี่ยออกระทุง โอ้ยเล็กเล็ก
ได้ปะเอาละ
ตัวเพื่อนเลย แบบนี้เก๊กเลยอ่ะ
หอนี้ต้องทำนั่งร้านขึ้นอีกไหมครับ
ใช่ครับ
ที่มันแคบเนาะ
เล็กลบก่อน ต้องเอาไส้มาก็ได้หมดตัด
ต้องดูดูวิธีการลงนะฮะ
ได้
พอดีเลย
แม่
เอาไว้ชนโดยเฉพาะ หมดยังอ่ะ
ผู้ใหญ่เปียเคลียร์สายเองเลยนะครับ ต่อเองนะ
ช่วยกันครับ ช่วยกัน เดี๋ยวไม่ทันเข้า
ยังไม่ทันเปิด
อ่า รับก็ยัง